เรือข้างหลังยิ้มหน่อยนะครับ
ยิ้มหน่อยค่ะ
ยิ้มรับ รุ่นอรุณวันใหม่ อันนี้แบบใจเหื
ระวังกิ่งไม้นะครับ
อโยนขึ้นมาเมื่อก่อนระวังกิ่งไม้
ระวังกิ่งไม้
ระวังกิ่งไม้
นะครับ เดี๋ยวกิ่งไม้จะหัก
อันนี้ มาเขาหน่อยใช่ไหม
คนน่ะไม่เป็นไร แต่ถ้ากิ่งไม้หักมันต่อยาก
คือเราต้อง ลงจากเรือนี่3 ชั่วโมง
ประมาณนะครับ
เหรอ ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศการ
เดี๋ยว9 โมงครับ
9 โมง
ล่องเรือนะครับทุกคนนี่
ป่า โมง เรียกก็ได้
ฝีพายอันนี้เปิ้นฮ้องว่า
เอ้ยได้เต็ม
แม่น้ำอะไรนะครับ
นี่เป็นต้นน้ำแม่กลองครับ
อ๋อนี่คือต้นน้ำแม่กลองเนาะ
ครับผม
แม่กลองแม่กลองชีนั่นไง
แม่กลอง แม่กลองที
อันนี้แม่กลองโกล
แม่กลองแม่กลอง
ใช่ แม่กลอง อันนี้แม่น้ำแม่กลองนี่ลงไปถึงที่กรุงเทพเลยเนาะใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
กาญจนบุรี
แม่ใหญ่นะครับ
อ๋อ
นี่จะลงไป เส้นศรีนครินทร์นะครับ
อ๋อลงเขื่อน
อ๋อ
เขื่อนศรีนครินทร์
อ๋อ
แม่น้ำแม่กลองลำนี้ก็จะลงไปที่
เขื่อน
เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ
ศรีนครินทร์ กาญจนบุรีเหรอคะ
ครับผม
อืม โอ้สวย
นี่สวยนะครับสวยมาก สวยกว่าเมียที่บ้าน
<laughs>
เรา
อืม โอ้สวยงามโอ้มาหาสวยงาม
โอ้อันพุ้น
ข้างหน้าเราเรียกว่าถ้ำผาโบนะครับ
ถ้ำมันอย่างก็
ถ้ำผาโบ
ถ้ำผาโว
ถ้ำผาโว
มันถ่ายออกมามันไม่สวยเหมือน <laughs> ที่เราเห็นนะ
ใช่ มันไม่เห็นแต่ว่าถ่ายไปเถอะ
ถ้าไปเถอะก็
กล้องป้าก็ดีอ่ะสวย รอป้า กล้องป้าเหรอ กล้องป้าสวยสวยเหรอ
ตรงผาข้างหน้าเรียกว่าถ้ำผาโวนะครับทุกคน
นี่เหรอ
ก็จะมีเห็นที่ผาไหมครับจะมีช่องโหว่อยู่นะครับ
อันนี้ช่องผาอะไรนะถ้ำผาโหวเนาะ
ถ้ำผาโว
วันนี้เรา
ไปไหนดี
ล่องเรือเราจะต้องล่องเรือแบบนี้ประมาณ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
เมื่อกี้เราเริ่มออกเดินทาง9 โมง ก็หมายความว่าเราจะถึงที่เป้าหมายที่เราจะ ขึ้นรถต่อเนี่ย ประมาณเที่ยงประมาณ